สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pathomporn Channel นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการสร้างพีระมิด ภูมิปัญญาของคนโบราณนั้นมีสูงกว่าที่คนปัจจุบันคาดคิดนัก ทฤษฎีที่เคยเชื่อว่าชาวอียิปต์ใช้กองทัพของคนจำนวนมหาศาลในการสร้างพีระมิดอาจจะเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชาวอียิปต์ไม่ได้ยกหินที่หนักมหาศาลเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่มีเครื่องทุ่นแรงช่วยในแบบที่คุณอาจคาดไม่ถึงเลย พีระมิดนั้นถูกจัดเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดในโลก เนื่องจากกลไกการสร้างพีระมิดนั้นเต็มไปด้วยปริศนาที่นักโบราณคดียังไม่สามารถไขคำตอบได้ และยังถูกทอดทิ้งให้เป็นปริศนามาอย่างเนิ่นนาน พีระมิดสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างโดยหินทรายที่มีขนาดใหญ่และหนักถึง 2.5 ตันกว่า 2 ล้านก้อนนี้เป็นไปได้จริงๆหรือว่าที่มนุษย์ในสมัยนั้นที่ยังไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าและจะเป็นคนสร้างได้ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าจะเป็นคนสร้างได้หรือมนุษย์ต่างดาวนั้นเป็นคนสร้างได้ จากคำถามเบื้องต้นนี้ทำให้นักโบราณคดีต่างถกเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยนะครับ จนกระทั่งในปัจจุบันปีคริสตศักราช 2004 หรือพุทธศักราช 2547 ยองปีแอร์สถาปนิกชาวฝรั่งเศส ได้รับวิดีโอมาหนึ่งม้วนมาจากพ่อของเขานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง โดยเนื้อหาของวิดีโอนั้นได้บอกเล่าเรื่องราว รวมไปถึงหลากหลายของสมมติฐาน นับไม่ถ้วนของการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เรียกได้ว่าพีระมิด ซึ่งพ่อของชอง คิดว่าคนที่เป็นสถาปนิกอย่างลูกชายของเขา ชองปีแอร์ก็น่าจะสามารถไขปริศนาได้ ชองปีแอร์นั้นรู้สึกประหลาดใจและใช้เวลาอยู่กับวิดีโอม้วนนั้น เพื่อแก้โจทย์ปัญหาที่เป็นปริศนาค้างคามาร่วมนับทศวรรษ และหลังจากที่เวลาผ่านไปหลายเดือน ความลับของการสร้างพีระมิดก็ยังวงเวียนอยู่เต็มไปในหัวของเขา เขาจึงตัดสินใจที่จะขายบริษัท พร้อมทั้งบ้านหลังใหญ่และมาเช่าห้องเล็กๆ เพื่อหาวิธีแก้ไขความลับปริศนานี้ ในช่วงเริ่มต้น เขาได้ส่งอีเมลไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านอียิปต์ศึกษามากมายเพื่อขอคำแนะนำแต่ก็ไม่มีใครติดต่อกลับ จนเวลาล่วงเลยมาถึง 5 ปี ที่เขาอยู่ในห้องเล็กๆกับโน้ตบุ๊ก ASUS ทำโมเดล 3 มิติเกี่ยวกับพีระมิดไปเรื่อยๆ จนในที่แสงสว่างก็ชี้ทางให้ยองจนได้เมื่อบ๊อบไบอันผู้เชี่ยวชาญด้านอียิปต์ศึกษาจากนิวยอร์กอเมริกาตอบรับที่จะพูดคุยกับเขานั่นเอง เมื่อเจอกันทั้งสองจึงถูกคอ และฟังดูเรื่องเชื่อว่าไอเดียของยองบีแอร์ก็ว่าพีระมิดถูกสร้างมาจากข้างใน มาข้างนอกดูจะสมเหตุสมผลที่สุด ระหว่างที่กินข้าวคำถามที่จะทำให้ปีแอร์ต้องสะดุดก็คือ คุณเคยไปเห็นพีระมิดจริง ๆ หรือยัง แน่นอนว่าคำตอบของปีแอร์ก็คือไม่เคย หลังจากไปที่พีระมิดทั้งสองคนก็ลง พื้นที่สำรวจทั้งพีระมิดขนาดใหญ่และเล็ก รวมไปถึงซากพีระมิดที่พังไปแล้ว และหลุมฝังศพโบราณ อีกทั้งยังมีการพูดคุยของผู้เชี่ยวชาญมากมาย ซึ่งมีบางคนเห็นด้วย ว่าขั้นตอนการสร้างพีระมิดนั้นเป็นเหมือนวงกลม วงแหวนขดเกลียว 10 ปีที่ผ่านมาในที่สุดเขาก็โชคเข้าข้าง ยอนเมื่อมีโทรศัพท์จากเพื่อน แนะนำว่าตอนนี้มีนายทุนที่ชื่อว่า Passion from Inversion ซึ่งเป็นทีมสถาปัตยกรรมที่เชี่ยวชาญด้านกราฟิกดีไซน์ 3 มิติ จะมาช่วยออกแบบแอนิเมชันการสร้าง หรือการค้นพบและพิสูจน์ทฤษฎีนี้ ซึ่งทีมงานกราฟิกชุดนี้ก็เห็นของตามเปียว่าทฤษฎีของเขานั้นมีความเป็นไปได้โดยเฉพาะกับที่บอกว่าพื้นที่ขนาดใหญ่ของแต่ละมุมของพีระมิดนั้น คือจุดหักมุมของท่อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้ลำเลียงหินขึ้นไปบนยอดนั้นได้เอง โดยทีมงานได้เอาภาพกราฟิกทั้งหมดมาจัดการในรูปแบบของหนังเล่า ถึงการแก้ไขความลับในการสร้างพีระมิด ซึ่งหนังชุดนี้เองก็ทำให้การค้นพบของยอนบีแอร์ถูกเปิดเผยต่อสื่อ และทำให้หลายๆคนต้องทึ่งกับความสามารถของเขา และตอนนี้เองชื่อของยอนบีแอร์ประวัติผลงานของเขาก็ถูกจารึกไว้ในสารานุกรมเสรีอย่างวิกิพีเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำนั้นเป็นปัจจัยหลักที่ช่วยให้ชาวอียิปต์ใช้ขนย้ายก้อนหินก้อนใหญ่จากคลองไปยังจุดหมาย ทั้งหมดที่ว่าพวกเขาทำคือการตัดเหลี่ยมและมุมของหิน และขุดคลองเพื่อใช้ขนย้ายนั่นเอง วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างถูกขนผ่านคลองนี้หมด หินจะถูกขุดติดกับทุ่นลอยน้ำ ดังนั้นแล้วพวกเขาสามารถขนย้ายหินไปได้อย่างง่ายดาย แพหนังแพะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ยกและขนย้ายหินเหล่านี้ ไกลออกไปบรรดาคนงานเตรียมวัสดุ พร้อมไว้ในคลอง โดยใช้คูน้ำนี้ที่ทำไว้วัดเหลี่ยมมุมของหินแต่ละก้อน และยกมันออกมาเพื่อนำไปวางไว้บนพีระมิด ภาพของคลองโบราณที่ใช้ในการสร้างพีระมิดที่ถูกถ่ายในปัจจุบันนะครับ แล้ววิธียกหินขึ้นไปล่ะ ทุกคนรู้ไหม แน่นอนว่าใช้น้ำเหมือนเดิมนะครับ ชาวอียิปต์โบราณนั้นสร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่และสูบน้ำเข้าไป ส่งหินที่ผูกติดกับทุ่นลอยน้ำเข้าไปในอุโมงค์ส่งขึ้นไปบนยอดพีระมิด เมื่อมีน้ำแล้ว เป็นเครื่องทุ่นแรง หินที่ผูกท่อนก็ขึ้นไปบนสูงได้สบาย มุมจากด้านบนพีระมิดใน ช่วงการก่อสร้างจะถูกล้อมด้วยน้ำ น้ำทั้งสองข้างและข้างใน หินจะสุกส่งไปยังพื้นที่ต่างๆ ที่ที่พวกเขาคำนวณเอาไว้นั่นเอง ชาวอียิปต์คำนวณมุมพีระมิดที่ถูกต้องเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือ 53 องศา แผนภาพด้านล่างแสดงให้เห็นว่าหากวางมุมผิด น้ำก็จะเทไหลออกมา ดังนั้นการวางองศาการคำนวณจะถูกวัดด้วยน้ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก และนี่คือความมหัศจรรย์ของชาวอียิปต์ ที่คำนวณวิธีสร้างพีระมิดได้อย่างสุดยอดจริงๆ แต่สำหรับบางคน คนที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นคนสร้าง อาจจะคิดต่อไปว่าวิธีอันเหลือเชื่อชั้นนี้ อาจเป็นมนุษย์ต่างดาวคิดค้นให้ชาวอียิปต์ก็เป็นได้ แต่เรื่องนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ประเด็นเรื่องของพลังลึกลับของพีระมิดทุกคนสงสัยกันไหมครับ ผมก็สงสัยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับพลังของพีระมิดกันมาบ้างแล้วนะครับ และกิตติมศักดิ์หลักๆของพลังนี้ก็คือช่วยให้การรักษาศพหรือเนื้อสัตว์ไม่ให้เน่าเปื่อยได้ บางก็ว่าช่วยให้ทำใบมีดโกนทื่อๆกลับมาคมได้เหมือนดังราวปาฏิหาริย์ การทดลองและการพิสูจน์พลังของพีระมิดช่วงคริสตทศวรรษที่ 20 นักวิจัยชาวฝรั่งเศสได้มีการทดลองการสร้างแบบจำลองย่อส่วนของมหาพีระมิดแห่งกิซ่าขึ้นมาแล้วนำเอาเนื้อสดเข้าไปไว้ในพีระมิดเพื่อดูการเน่าเปื่อยของเนื้อจะเป็นเช่นไร ก่อนที่นายช่างวิทยุช่างเช็คจะลงมือสร้างพีระมิดจำลองจากกระดาษแข็งเพื่อทดสอบสมมติฐานของเขาที่เกี่ยวกับความสามารถของพลังพีระมิดในช่วงการ ทำให้ใบมีดโกนคมขึ้นมาได้เอง หลังจากนั้นก็มีการทดลองเกี่ยวกับพลังลึกลับของพีระมิดออกมาอีกมากมาย ในปัจจุบันนั้น นักอียิปต์วิทยาทั่วไปก็ยังตั้งคำถามเสนอทฤษฎีออกมาอีกมากมายเกี่ยวกับพีระมิด นั่นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพีระมิด ปรากฏออกมาอีกนับไม่ถ้วน นั่นย่อมหมายความว่าบางสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องในวันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดในอนาคตได้เช่นกันครับ และเราก็จบไปแล้วกับการสร้างพีระมิดและพลังลึกลับของพีระมิดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่รับฟังนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆ หรือสิ่งที่น่ารับฟัง ขอบคุณมากครับ